มาครับท่านผู้ชมคลิปนี้พามาชมกระบะแบรนด์รองปีใหม่ราคาถูกกันบ้างสำหรับคันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับ 2.5 GLX นะครับคันนี้ได้เป็นโฉมปี 2020 จดทะเบียนปี 21 เลยนะครับเป็นตัวแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับเลขไมล์เพียง 43,000 โลเท่านั้นรถมือเดียวป้ายแดงครับเป็นรถบ้านรถเพิ่งเข้ามาเลยบอกเลยว่าสภาพสวยมากใครที่ตามหาอยู่โฉมนี้นะครับหรือสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ2ทุกท่านด้วยครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องท็อปรถกระบะมือ2เจอกับผมนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาเสรีไทย68แยก1นะครับมีนบุรีกรุงเทพครับวันนี้นะครับพาพี่ๆมารับชมกระบะแบรนด์รองเข้าใหม่กันบ้างสำหรับคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Triton 2.5 นะครับ GLX นะครับคันนี้ได้เป็นโฉมปี 2020 จดทะเบียนปี 21 นะครับเป็นตัวแคปเกียร์ธรรมดานะครับได้ปีใหม่เลขไมล์คันนี้เพียง 43,000 โลเท่านั้นนะเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับรับประกันโครงสร้างรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้นะครับราคาค่าตัวคันนี้เพียงแค่ 359,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์เนี่ยตกผ่อนแค่เพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทนะครับตลอดอายุสัญญาเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาพี่ๆมารับชมตัวโครงสร้างและบอดี้ตัวรถกันว่าสวยว่าเดิมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะพามาชมในคลิปเต็มคลิปนี้ครับมาดูในส่วนของตัวรถนะครับรถของเราทุกคันนะครับมีรับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วและที่สำคัญนะครับมีบริการตรวจสภาพรถให้ฟรีนะครับ274 จุดนะครับจากบริษัทกลางมีใบเซอร์การันตีให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้โฉมนี้นะครับเป็นตัวโฉมหน้าใหม่แล้วนะไฟหน้าจะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกมีแล้วกระจังด้านหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัว minor change ทั้งหมดแล้วนะสำหรับโฉมปี 20 ขึ้นไปนะสวยมากนะสำหรับโฉมนี้ Mitsubishi Triton ตอนนี้มีอยู่ 2 คันแล้วก็จะมีเป็นตัว Triton Plus 1 คันเป็นตัวหน้าเก่านะครับราคา 359,000 เท่ากันแต่ว่าเป็นตัวยกสูงนะแต่คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่านะครับสีขาวเดิมโรงงานนะครับสภาพสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะครับล้อเนี่ยจะได้มาเป็นตัวล้อแม็กอัลลอยนะครับตัวล้อจะได้มาเป็นขนาด 16 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะคันนี้จะเป็นยางเดิมติดรถมานะตัวยางจะเป็นยางปี 2020 นะครับเป็นยางเดิมติดรถมาแต่เดี๋ยวเราดูแลให้นะครับตัวนี้เห็นไหมท่านผู้ชมสภาพดอกเนี่ยยังเต็มอยู่แต่ว่าดอกยางเนี่ยเริ่มแตกลายงาเพราะว่ารถเนี่ยใช้งานน้อยนะครับดอกก็เต็มเป็นปกติแต่ว่ารถเวลาจอดหรือว่ายางปีเก่าเนี่ยยางเนี่ยจะแตกลายงานะฮะกระจกข้างนะครับก็จะได้มาเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยเป็นสีโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ในตัวเรียบร้อยนะครับติดฟิล์มแล้วรอบคันนะคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะมาดูในส่วนตัวภายใน สำหรับภายในท่านผู้ชมเป็นเบาะผ้านะครับสภาพเดิมๆเลยดูครับสภาพตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับไม่มียุบนะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะแล้วก็ในส่วนของด้านภายในเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชม พี่ๆดูครับเลขไมล์นะครับ 43,000 โลนะครับรับประกันเลขไมล์แท้นะเป็นรถบ้านที่ใช้งานน้อยนะในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับท่านผู้ชม ก็จะได้มาเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยนะฮะนี่ลดเสียงเพิ่มเสียงได้จากตัวนี้วิทยุเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานมีครบนะตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะฟัง FM AM ได้นะฮะ ในส่วนของตัวแอร์นะครับตัวนี้ก็จะได้มาเป็นตัวแอร์แบบ manual นะครับใครที่มองหานะครับรถใช้งานแบรนด์ไม่ต้องเน้นแบรนด์อยากได้ปีใหม่เลขไมล์น้อยแล้วก็ราคาไม่สูงจัดคันนี้ได้เลยผมแนะนำเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะคันนี้จะเป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่วางแก้วน้ำมี2ตำแหน่งนะมีที่พนักพิงแขนด้วยวางแขนตรงนี้นะภายในสวยเดิมนะ body เดิมหมดนะรถรับประกันเห็นไหมท่านผู้ชมรถสวยมากนะครับด้านบนหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยยันมีถุงเรียบร้อยนะ body เดิมเดี๋ยวพาพี่ๆดูในส่วนของตัวโครงสร้างดีกว่าออปชันเนี่ยจะไม่ได้เยอะแยะมากมายก็เป็นปกติของรถกระบะทั่วไปแต่ว่ามาเน้นโครงสร้างกันก่อนพี่ๆดูนะครับโครงสร้างเดิมไหมนะครับดูครับแก้มน็อตซ้ายน็อตขวาไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะฮะและดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านบนนะครับสปอตเม็ดอาร์คนะครับจะเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมการันตีรถสวยนะครับราคานี้ผมบอกเลยว่าดีแน่นอน 359,000 นะครับได้ไมล์แค่ 40,000 โลนะครับตัว cab นะครับประตูเดิมๆแบบนี้สติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะตัวนี้จะเป็นตัว Mega Cab นะฮะนี่ cab เปิดได้แบบนี้ในส่วนของตัวหัวน็อตท่านผู้ชมดูครับน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเลยนะ sealer นะครับจะเห็นนะท่านผู้ชมซีลยาแนวนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้อันนี้คือซีลเดิมนะไม่มีการทำแล้วก็ติ๊กเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบนะสวยมากคันนี้เบาะนะครับด้านหลังเป็นตัว cab นะนั่งสบายนะคันนี้ก็ภายในกว้างขวางนะเดี๋ยวก่อนจะส่งมอบเราก็จะมีทำสปาตัวรถล้างทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบนะฮะคันนี้ใครตามหาสีขาวอยู่นะครับหาไว้ใช้งานนะครับผ่อนสบายๆนะครับฟรีดาวได้นะครับผ่อนแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทแต่ถ้าใครมีงบดาวนะครับสามารถวางดาวได้ค่างวดก็จะถูกลงนะพี่ๆดูสภาพนะครับรถใหม่มากนะคันนี้นะฮะใช้งานเนี่ยตกเฉลี่ยใช้งานไม่ถึงปีละหมื่นโลเลยนะครับรถอายุประมาณ5ปีนะครับใช้งานไม่ถึงหมื่นโลนะครับใช้งานน้อยแล้วก็ไฟท้ายด้านท้ายเนี่ยโฉมนี้จะเป็นแบบ LED แล้วนะมีไฟเบรกดวงที่3แล้วก็บันไดด้านท้ายมีให้นะฮะมาดูในส่วนตัว Max Liner นะครับ Max Liner เนี่ยก็เป็น Max Liner เดิมจากตัว Mitsubishi เขานะครับเดิมๆเลยนะครับไม่มีรอยแตกหักนะครับสภาพสวยนะในส่วนของตัวด้านท้ายดูครับท่านผู้ชมฝาท้ายเดิมนะครับไม่มีเก็บสีอันนี้คือฝาท้ายเดิมท่านผู้ชมดูจากรอยซีลเห็นไหมท่านผู้ชมซีลเดิมนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันนะฮะอันนี้คือเดิมเลยนะฝาท้ายไม่มีการซ่อมไม่มีการทำสีไม่มีการเก็บสีนะครับตัวนี้เดิมนะเม็ดอาร์คจะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ Mitsubishi Triton เม็ดอาร์คเขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะไล่ไปเลยตรงนี้มันจะไม่มีอยู่แล้วนะฮะทั้งสองฝั่งเห็นไหมไม่มีมันจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ซอกด้านในพวกนี้นะเดิมๆนะคันนี้สวยจัดนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวด้านช่วงล่างนะพี่ๆดูครับช่วงล่างสวยนะช่วงล่างเดิมแบบนี้ล้อแม็กยางอะไหล่ เครื่องมือแม่แรงเนี่ยทุกอย่างผมมีให้ครบนะเดี๋ยวก่อนส่งมอบก็จะมีการตรวจเช็คระบบไฟนะหรือว่าจะเป็นในส่วนของของเหลวทุกอย่างก่อนส่งมอบให้นะขัดสีสปาตัวรถให้ใหม่นะครับได้ไปในสภาพที่แบบสวยกว่าในคลิปนี้แน่นอนนะครับบอกเลยว่าซื้อรถนะครับที่บริษัทผมนะผมมีสต็อกรถกว่า 400-500 คันเกรด A ทุกคันนะครับรับประกันไว้ใจได้เลยนะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านฝั่งนี้โครงสร้างเป็นยังไงครับ เปิดออกมาครับอย่างแรกเลยมาดูที่เสา A ก่อนนะครับเห็นไหมท่านผู้ชม ถ้ารถโดนข้างมาเนี่ยแก้มต้องเก็บสีทำสีและท่านผู้ชมอันนี้คือเดิมนะสีไม่เคยเก็บนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านบนนี่ถ้ารถมีการพลิกคว่ำตีลังกามานะครับนี่ตรงนี้ก็จะหายไปหมดเลยสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างก็จะไม่เห็นอันนี้คือเดิมนะท่านผู้ชมตามหารถอยู่นะครับไว้ใช้งานผ่อนสบายๆเป็นแคปนะที่แบบขนของได้เยอะนะครับแล้วก็เกียร์ธรรมดาขี่ง่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไมล์เนี่ยน้อยมากคันนี้ไมล์40,000นะพี่ๆดูหัวน็อตนะจะไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะเลยนะเป็นตัวแคปเปิดได้แบบนี้นะหัวน็อตสวยเดิมนะครับแล้วก็รอยซีลไล่มาเลยนะเห็นไหมท่านผู้ชมซีลเดิมภายในกว้างๆนะครับนั่งสบายนะครับคันนี้ผ่อน 6,000 กว่า 359,000 นะครับซื้อเงินสดได้นะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยนะดูสภาพก่อนนะผมบอกเลยว่าสวยนะได้เป็นตัวโฉมหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็สภาพนะครับบอดี้ด้านหน้าตัวรถกันเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกันมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้ได้เครื่องยนต์ DID นะครับ Common Rail นะขนาด 2,500 cc คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสภาพสวยมากพี่ๆดูความใหม่ความสดของเครื่องยนต์อันนี้คือผมสตาร์ทรถให้ดูอยู่นะครับคันนี้น้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มไม่มีควันไหลแล้วเครื่องเนี่ยนิ่งมากไม่มีสั่นคลอนนะครับเครื่องยนต์แห้งๆเดิมๆหมดนะคันนี้บอกเลยว่าสวยกริบไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าโครงสร้างพี่ๆดูครับแก้มเดิมไม่แกะไม่ถอดไฟหน้านะครับเดิมแล้วก็รูคานหน้าสวยกลมเดิมหมดคานหน้าไม่เคยซ่อมไม่เคยทำสีนะครับตัวนี้สวยจริงนะครับรูกลมทุกอย่างสวยเดิมสปอตเห็นชัดเจนแบบนี้แบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คค่า CCA ให้ก่อนส่งมอบปีเก่าเปลี่ยนให้แล้วก็ในส่วนของตัวถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยวจัดการให้ก่อนส่งมอบครับมาดูในส่วนของตัวแก้มซ้ายขวานะครับสวยเดิมทุกจุดนะคันนี้ไล่เป็นในส่วนของตัวฝากระโปรงฝากระโปรงเนี่ยยังเดิมแท้จากโรงงานไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันเลยไล่ไปยันในซอกด้านในเห็นไหมท่านผู้ชมรถสวยจริงๆนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับการันตีรถสวยนะครับดูในส่วนของตัวหัวน็อตท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่า สวยมากนะครับมก.อยู่ครบชัดเจนฝากระโปรงเดิมแท้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คสปอตเดิมหมดนะครับด้านบนตัวนี้จะไม่มีฉนวนกันความร้อนแล้วนะครับสำหรับโฉมนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ด้านบนเห็นไหมสปอตเดิมหมดทุกจุดนะสปอตเนี่ยจะเยอะมากนะครับดูง่ายเลยถ้ารถเนี่ยมีการชนมีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาบอกเลยว่าคันนี้สวยน่าใช้นะครับใครสนใจกระบะแคปนะครับเกียร์ธรรมดาไว้ใช้งานผ่อนสบายๆต้องจัดคันนี้ได้เลยนะกับเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ 2.5 GLX นะครับคันนี้ได้เป็นโฉมปี 2020 จดทะเบียนปี 21 นะครับเลขไมล์43,000 โลเท่านั้น เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับสภาพบอกเลยว่าใหม่เหมือนป้ายแดงแน่นอน การันตีรถสวยนะครับผ่อนเดือนละ 6,000 กว่านะครับตลอดอายุสัญญา ใครสนใจเนี่ยอยากเป็นเจ้าของนะครับโทรติดต่อหาผมที่ 062 269 0550 นะครับติดต่อเซลล์ท็อปได้เลยนะครับยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมง หรือว่าใครเนี่ยจะนัดเข้ามาดูรถจริง มาทดลองขับกันก็ติดต่อหาผมได้เหมือนกัน 24 ชั่วโมงนะครับร้านเปิดบริการทุกวัน 9 โมงนะถึง 6 โมงเย็นหรือว่าใครจะมาก่อนหน้า 9 โมง หรือว่าหลัง 6 โมงสะดวกวันไหนติดต่อมาได้เลยนะครับ รีบจองก่อนนะครับก่อนที่รถจะติดจองนะครับสำหรับไตรตั้นราคาดีๆ แบบนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่ๆมารับชมกันแบบละเอียดกันนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ